สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผม จะเรียกว่ากิจกรรมใหม่ก็ไม่ได้เชิงนะทุกคนมันน่าจะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าพี่แก้วเพิ่งเห็นนะคะก็ทำวันนี้เลยละกันเนาะมากับกิจกรรมมาป๋อมแปมกันไหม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  เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าไปดูกันเลย เพราะว่าที่ไม่รู้ว่ามันมาเมื่อวานอะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานพี่ไปทำคลิปอะไรนะไอ ตัวปืนของดิจิมอนเอ้ย ใช่ไหม ไปทำปืนตัวนั้นอยู่นะฮะก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้เข้ามาพี่แก้วก็นึกว่ามันเพิ่งเข้ามาจริงๆแล้วมันเข้าตั้งแต่วันที่18ซึ่งวันนี้19แล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะพอดีเปิดมาแล้วรู้สึกว่ามันฮาดีอ่ะคือมันน่ารักอ่ะมันน่ารักตรงที่ดูดิขามันเป็นอย่างเงี้ยงกเงกงกเงก พี่ก็เลยว่าจะสุ่มเก็บไว้นะคะเผื่อเอาไว้แบบทำอะไรตลกๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่านะคะตัวนี้ จริงๆพี่แก้วแลกเปลี่ยนได้เลยนะพี่แก้วมี300กว่าโทเค็นอะ งั้นสุ่มแค่100โทเค็นพอพี่แก้วสุ่มแค่100นะคะเพราะว่าจริงๆมันแลกได้แล้วแหละแต่ว่าสุ่มสัก100ละกันนะครับเฮ้ยอันนี้มันเท้าของไอ้นี่ปะ หรือไม่ใช่หรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อะไรโอ้โหอ๋อเท้าของตัวนี้ เท้าของเขาเรียกอะไรนะเหมือนอูฐอะไรอย่างงี้ไหมพี่แก้วนึกว่าเท้าของดิจิมอนก็เอ๊ะทำไมไม่มีนะคะ อ่างน้ำไอวอลนะคะอันนี้ก็น่ารักนะ โอเคพี่แก้วสุ่มอันนี้แหละ239สุ่มแค่100โทเค็นพอมันก็ต้องได้ประมาณ441นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันพี่แก้วไม่มีเสียงเหรอ มีเสียงด้วยเหรอ มีเพชรอยู่ที่12882โอเคมาดูกันว่า100โทเค็นจะหมดประมาณเท่าไหร่ละกันนะฮะ เมื่อกี้มีอยู่340เนาะประมาณ ต่อครับ อย่างชอบเลยอ่ะพี่แก้วเปิดมาแบบเอ๊ะ กิจกรรมมันเข้าไปแล้วนี่นาอะไรเงี้ยแล้วเมื่อวานฉันไปอยู่ไหนมาอะไรประมาณนี้นะฮะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะมีคนเอาหรือเปล่านะแต่พี่แก้วดูแล้วมันน่ารักดีนะก็เลยว่าแบบเอ้ย เก็บสะสมไว้หน่อยดีกว่า คือหน้าหล่อแบบเป็นฟิลหน้าหล่อแต่แบบว่าเป็นสายแบบ ขี้เล่นอะไรอย่างงี้ น่าจะอีกสัก2รอบน่าจะได้นะ สำหรับ100โทเค็นนะโดยประมาณ เดี๋ยวดูซิ อีกทีนึงได้แล้วล่ะ เพราะมันต้องได้ประมาณ440อ่ะ ได้ไหม ยังเหรอ อ่ะ อีกสักหน่อย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ชอบในความ delay ของตัวเองมากเลยอะ delay จริง บึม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 ยังอีกเหรอ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ กดเลยแล้วกันนะครับ พอแล้ว โอเค ก็โดยประมาณ 100 โทเค็น มาดูกันว่า 100 โทเค็นนะคะ พี่แก้วหมดไปเท่าไหร่นะครับ อุ้ย ก็ไม่น่าจะเยอะมากนะ ยังเหลือ 12,000 เหมือนเดิมนะฮะ ประมาณ 540 เพชรนะคะผม 540 เพชรนะคะ 100 โทเค็นนะ โดยประมาณนะคะ ใครที่มีโทเค็นเก็บไว้อยู่แล้วบ้างก็ เอามารวมๆได้นะ ดูดิ อ๋อ มันมีเสียงจากที่เขาบีบเป็ด เดี๋ยวเราไปลองใส่ดีกว่า พี่อยากลองใส่จังเลย ลองสวมใส่หน่อยดิ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดิ มันมีบีบเป็ดจริงปะ แต่หน้า <laughs> ไม่ได้นะ นี่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้ ดึง ดึง ไม่เห็นมันบีบเป็ดเลย มันไม่บีบให้พี่แก้วอะ นึกว่ามันบีบได้ โอ้โห จะไปไหนวะเนี่ย เหมือนจะไปลบแต่ก็อยากอาบน้ำนอน แต่ก็ โอ้ หลายอย่างเนาะในชีวิตอะ ยังไงใครดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วทำคลิปลงนะคะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่นหรือ